ครับวันนี้เราก็ขออนุญาตนะครับท่านเซียนนะครับอัดโอวาทของท่านนะครับ ให้ไว้เมื่อวันพฤหัสบดีนะครับที่ห้าพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับพระโอวาทท่านแปดเซียน ท่านรีเทียไกวและท่านเฮเซียนกูนะครับ สัจธรรมแท้จริงใกล้เพียงในตา เราเมธาแสวงหาณแดนห่างเหิน เช่นผู้อยู่ในนาทีแต่นานเนิ่น กับร้องเชิญหาน้ำดับกระหายตน เราทั้งสองคือแปดเซียนหลีเทียไกวพร้อมด้วยท่านเหอเซียนกูรับบัญชาจาก พระอนุตตรธรรมมารดาผู้เมตตา ลงสู่พุทธสถานแฝงกายอัญชลี องค์ จักขัตตรยาพดงแล้ว ถามเมธีทุกท่าน เกษมรือ ให้เวลา แด่ตน และมวลชน มหัคคะพันภาคคนเดิม จากรู้ตื่น เพื่อชีพใหม่รู้วาระ พุทธชื่น ทำโอสถ ฟื้นตนจริง เร่ง ฝีพาย สกัดใจที่เคลือบสัมปยุต กิเลสกล้า ชำระร้างเคยระเริง ไม่ มัวพ่าย โลกหม่นหมองหมายปอง ดั่งใจ ทำเช่นไร จึงจะกลาย นิรันดร์ สงบใจข้อวุ่นวาย ทารุณจิตต่ำ เหลือมั่นคงในธรรมวาระท้าย มโนคติที่มิชอบพึงแก้ไข ทรัพย์ธรรมอภัยสามทาน ควรกระทำ คะนึงคิดตนพัง ผิดไหมเสมอ อดีตย้อนพลาดผิด กับตนแก้ ปาดเมธี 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 ปาดเมธีมองย้อนต้นญาณดูแล วิสุทธิ์แก้กลางใจรู้ควร ปหานะ พิจารดูน้อมจิตแท้ดำรงคุณ สิ่งไหนสุขุมทวีแยบยลเท่าธรรมา เมื่อรู้ค่าศึกษาตนเร่งอัสสะ มิปะมาทะพบสัทธรรมจีรัง บำเพ็ญใจ เห็นภูวนมองอย่างสุขหรือทุกข์ ทะเลทรายภาพสมมุติเกิดเรือนหาย หลับตามิอาจปลดปลงเรื่องร้าย สิ่งหลอกลวงมะราย เพราะอายตนะสงบ ฮ่าฮ่าหยุด เอาละกันเสียเหล่าเทียน